โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ PGOTH นะครับ วันนี้ก็ไปอยู่ใน warz เคนหมวยซีซั่น2นั่นเองนะครับผมก็บอกเลยว่าเปิดมาแม่งระบบโคตรล้ำเลยนะ เป็นแบบฟาร์มเต็มร้อยแบบ ไม่มีโปรโมชั่นนะ คือต้องฟาร์มอย่างเดียวนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูรูปแบบต่างๆกันได้เลยนะครับผม โอเคครับผมแล้วก็มาดูในส่วนโปรโมชั่นนะครับผมก็จะมี 50ถึง1,000 นะครับผม เติมพันก็จะคุ้มสุดนะครับผมก็จะได้ 1,200 cash 22,000 GC นะครับผมเซิร์ฟนี้จะไม่มีโปรโมชั่นนะครับผมก็ จะเป็นเซต ฟาร์มอย่างเดียวนะครับผมก็สามารถเอา cash ไปซื้อ battle pass ได้นะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะครับผมก็นี่ก็เป็นตัวละครยศดาวตัวละครเช่านะครับผมก็จะมี 2 ตัวนะยศดาวก็จะเป็น ยศดาวนะครับผม 50 บาทนะครับผมก็เริ่มต้นที่วันแรกแล้วกันนะ วันแรก 1 วัน 5 บาทนะครับผมตัวละครก็สามารถเช่าในเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผมเช่าในเกมได้เลยนะทั้งดาวทั้งตัวละคร แล้วก็มากิจกรรมตามนี้นะครับผมก็รอนี้ทำคลิปนะนี้จะมาวันที่ 17 นะครับผมหลังจากดูคลิปนี้นะคลิปนี้จะลงวันที่ 15 นะครับผมก็ได้ C-Max 2,000 นะครับแล้วก็ได้พวกโล่ 2,000 เป็นกล่องพร้อมยิงแหละ 2,000 กล่องนะครับผมเอาง่ายๆเลย แล้วก็มาดูในส่วนสมัครใหม่นะครับผมสมัครใหม่ก็ได้กล่องพร้อมยิง 20 อันนะครับผมแล้วก็ได้พรีเมียม 3 วันเพื่อไปฟาร์มห้องฟาร์มพรีเมียมกันได้นะครับผม แล้วก็มาดูส่วนของกิจกรรมแชร์นะครับผมคลิปในเพจนะ ถ้าแชร์แล้วก็ ส่งการแชร์นะครับผมครบ 5 กลุ่มในเพจได้เลย แล้วก็รับตัวละครแชร์ไปเลยนะครับผมแล้วก็รับเป็ดตกปลาไป1อันนะครับผม ส่วนกฎของเซิร์ฟก็ตามนี้นะ stop หยุดเอาเองหรือว่าไปอ่านตรงปักหมุดได้เลยนะครับผมก็ไอเทมฟาร์มนะครับผมก็จะเป็น 6.5 ถึง 9.5 นะครับผมถึงเวล 9.5 นะก็ตามนี้นะครับผม 8.0 ก็จะเริ่มยากขึ้นแล้วครับผมก็ตามนี้ถ้าอยากได้ง่ายก็ต้องไปซื้อ season pass เอานะครับผม นี่ก็เป็นของฟาร์มนะครับ สามารถฟาร์มดอลลาร์แล้วก็ได้เซตพวกนี้ได้เลยนะ ไปซื้อที่ market ได้เลย ส่วนพรีเมียมประจำเซิร์ฟนะครับผมก็เป็นพรีเมียมเหลืองพีฟ้าพีแดงครับความสามารถก็พีเหลืองก็จะได้เข้าห้องพรีเมียมได้นะครับผมส่วนพีฟ้าก็ จะคูณ 2 ดอลนะครับผมแล้วก็ฟาร์ม EXP คูณ 2 แล้วก็ฟาร์ม EXP Pass นะครับผมคูณ 2 นะ ส่วนพีแดงก็จะเป็นคูณ 3 นะครับผมก็ตามนี้เลย โอเคเราก็กลับมาอยู่กันในเกมนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงระบบต่างๆนะครับผมนี่ ซื้อดอนอย่างที่บอกต้นคลิปนะครับผมแบบเร็วๆเลยเพราะว่าผมให้ดูละตลาดกลางนะครับผม การขายตลาดก็มาตรง sell item นะครับ แล้วก็นี่มาตั้งได้ราคาได้ เราสามารถตัดราคาคนอื่นได้นะ ใครตั้งแพงกว่าเราก็ตั้งถูกเพื่อเราจะได้ขายของก่อนนะครับผม ก็ตามนี้นะครับผม ก็มาดูที่ season pass ต่อนะครับผม นี่เรามาเลื่อนเลย <coughs> เวล60นะปั๊บปั๊บตามนี้นะครับผมตามรูปเลย ยิ่งเวลสูงยิ่งของเก่งนะครับ แต่ผมแนะนำนะให้ เติม season pass เพื่อมาฟาร์มกันนะ เพราะว่าแม่ง บอสมันออกยากจริงๆนะ ถ้าแบบเสร็จเลเวลสูงๆอ่ะ มันต้องดวงดีจริงอ่ะ ถ้าได้ pass คือมันได้เลยนะ เป็นแบบทางรวยทางลัดนะได้แต่เรียกผีด้วยเห็นปะ <coughs> ได้ GC ได้อะไรครบ ได้ตู้ด้วยเนี่ยผมให้ดูตัวละคร แป๊บนึงนะคุ้มจะจัดคุ้มจริงๆเนี่ยได้ตัวละครนะผมตัวละคร2ตัวนะ นี่จะเป็น2ตัวนี้นะครับผม ถ้าผมเปลี่ยนให้ดู นี่มันจะซ่อนเซตนะครับทุกคน ตัวละคร part เนี่ยมันจะซ่อนตัวหัวไม่ซ่อนนะ ส่วนตัวเช่าก็สามารถเช่าเลยในดาวสามารถเช่าได้เริ่มต้น5บาทนะเราพิมพ์2ก็เป็น3 3 4 5 cash นี่คือแบบว่าอิงแบบว่า1เหมือต่อ1 cash เลยนะครับผม แล้วก็ตัวเช่าก็จะเป็น2ตัวนี้2ตัวไหนวะ2ตัวนี้นะครับผม10 1 <coughs> day เท่ากับ10นะครับผม57 day แล้วก็150 30 day นะครับผม เนี่ยจะเป็น2ตัวนี้นะครับที่เช่าได้นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ลงมาดูในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็มีอะไรบ้างนะ นี่ มาดูตรงนี้เลย นี่อันนี้ก็เป็นของ craft แตกนะครับผม นี่ตามนี้นะครับมีอะไรบ้างก็ตามนี้เลย แล้วก็มาดูตู้นี้ครับเป็น craft ตัวละครนะครับมีอันนี้น่าจะเป็นตกปลานะ2ตัวบนนะ3ตัวล่างก็จะ ต้อง craft หินนะครับผมเพื่อ มา craft ตัวละครอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้กาชานะกาชาก็สามารถหาได้จาก part เลยนะครับผมไม่ก็ฟาร์มหรือไม่ก็ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะลอง ไปฟาร์มดูนะทุกคน หามีดฟาร์มมีดฟาร์มนี่ ต้องไปซื้อใน market นะครับผม ส่วนมีดฟาร์มนี่ก็ต้องมาซื้อที่นี่นะครับผมก็เริ่มต้นที่600นะครับผมก็จะเป็น damage 777นะครับผมส่วน 1,000 cash ก็จะ damage 1,000 นะ อะไรที่เขียนว่าฟาร์มจะสามารถทำ damage กับผีได้อย่างเดียวนะไม่สามารถทำ damage กับคนได้นะครับผมก็ แนะนำให้ไปฟาร์มห้องพรีเมียมนะไอ้มีดพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลงไปแบบฟาร์ม PVP นะครับผม PVP นี่ของตกนะทุกคน โอเคครับผมเซิร์ฟอันนี้เซิร์ฟก็เปิดเลยนะครับผมก็เปิดให้เล่นละเปิดประมาณ1ชั่วโมงนะคน on ประมาณเกือบ50คนเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเวลาตี 3นะผมมาทำคลิปย้อนหลังให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเรามา ฟาร์มกันนะครับผมก็เจอกัน ใน map นะครับผม มา ขออนุญาตเลย หาบอสเอ็มก่อน นะครับบอสก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ นี่ดอลลาร์จะเข้าตัวเลยเนาะถ้าฟาร์ม มา ขออนุญาตฟาร์ม เติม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  เติมประมาณนี้นะทุกคน นี่ ได้เซ็ตได้ดีด้วย ฟาร์มก็จะเป็นฟาร์ม no drop นะครับพรีเมียมจะเป็นฟาร์ม no drop นะยิงกันตายของไม่ตกนะครับผม ส่วนฟาร์มปกติยิงกันตายของตกนะทุกคน แนะนำเลยให้มาฟาร์มพรีเมียมนะครับเยอะๆ ขออนุญาต โอเคก็ฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับผม ใครที่อยากเล่นนะครับผม ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้นะครับผมก็เปิดมาวันเดียวก็คน on เกือบ50อะไม่ได้วันเดียวเลย2 ชั่วโมงอะคน on เกือบ50นะครับทุกคนก็ไว้มานัวๆกันในเซิร์ฟเจอกันได้นะครับผมโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ